มุ่งมั่นประ นี่ทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
อาเมนด้านำโด่งไปอย่างที่คิดเลยครับโค้งนี้ไม่มีปัญหาครับโอ้โหเข้าเส้นชัยไปไป ไปไหน อ๋อคิดถึงฝีมือแม่นี่เอง
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
ใครๆก็ไม่ชอบไอ ยาตราหลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอาละครับกลับมาดูครับ
โอ้โห
เห็นไหม
อะไรกันครับน่ะจะสอบไง
เห็นแต่ สี่จี
ติวกันดูหน้าดู
ฮะที่ประมูล สี่จี ไงแบบนี้ละเต็มแน่นแบบเนี้ยข้ามวันข้ามคืนเลย
ของเขาเจ็ดหมื่นล้านนะ
อ่า
ของเราเท่าไหร่
อันนี้ก็เจ็ดหมื่นเหมือนกันแต่บาท ดูนะฮะความช้าย่อมทำให้เห็นชัด โอ้โห สปริงนิวต้องเป็นอย่างนี้ครับอยากให้ภาพช้าๆภาพชัดๆสวยๆงามๆจะมีภาพ slow motion ให้ได้ชมแสนเชิงมาอีกแล้วเที่ยวนี้สั่งยังไง จะสั่งชูกำปั้นหรือว่าจะสั่งเกี่ยว
เออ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 
เกาะเกาะเกี่ยวเหนียวเตียเดี๋ยวรู้ครับยกนี้ งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาชั้นใดครับยกนี้ก็เช่นกันยกสุดท้าย เดินเลยครับตอนนี้มาฝันพิชิต โอ้โหเจบอต้องการสูงแล้วครับแสนเชิงยกมือให้สูงสูงไว้
แต่อย่าลืมนะ
ฮะ
คาถาของที่นี่
ว่า
สูสีหนีแพ้
อ่า
อ่า
โอ้โห
โอ้โห
ยังเดินต่อครับ ขวัญพิชิตสุรินทร์ เจมบอลพัทลุง สุรินทร์ พงศักดิ์แป้นละม่อมกรรมการที่สูงที่สุด หุ่นดีที่สุด ดันหน้าแล้วค้ำแล้วเคาะ ก่อเกี้ยวเดียวตี
อ่า
ขวัญพิชิต โอ้ได้ไปชุดเล็กไปชุดหนึ่งขวัญพิชิต เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้เราจะมีฤทธิชัย
เออ
สิทธิสารวัตรเสือ เจอกับเด่นสยามเพชรสุภานันท์ครับ โคราชกับบุรีรัมย์
เข้าไม่ถึงนะ
อ่า
อ่า
นอกจากแสนเชิงแล้วดูครับนิกเนมปิ่นสินชัย
มาเป็นแพ็คเลยนะ
มาเป็นแพ็คเลยครับแสนปิ่นสินชัย
สามารถ
สามารถกับ
พอมีบุญ
พอมีบุญ ค่ายดีนะ
กระสมเดชครับ
ค่ายดีพอจะมีบุญ
โอ้โหขยี้ รวงทองหรือเปล่า หรือสุเทพ
อันนี้ล้วงท้อง
อ๋อ
ไม่ใช่รวงทอง
ขยี้แพร ในซอกคอเลยอ้าวหมดยกสุดท้าย
และแล้วบทสรุปบนผืนผ้าใบชัยชนะต้องไปถามพงศักดิ์แป้นละม่อม และประจิต ลิมตระกูลเลขที่ออก
แดงครับเจมส์บอนด์มอเข็มทิศ
นำชัยชนะกลับบางแก้วพัทลุงไปพักสักครู่ครับเดี๋ยวชมคู่ต่อไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
พี่แอดมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ พอเหนื่อยร้อนร่างกายก็เสียน้ำเหงื่อเกลือแร่รวมถึงซิงค์เราก็ดื่มน้ำเปล่าหรือดื่มสตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
แล้วข้อสองล่ะคะ
ข้อสองก็กินอาหารที่มีประโยชน์เช่นน้ำพริกปลาทูผักลวกไข่ต้มดื่มคาราบาวแดงมีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดูแลตัวเองทุกวันนะครับ
อาเมนด้านำโด่งมาอย่างที่คิดเลยครับโค้งนี้ไม่มีปัญหาครับโอ้โหเข้าเส้นชัยไป ไปไหน อ๋อคิดถึงฝีมือแม่นี่เอง
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
ใครๆก็ไม่ชอบไอ ยาตราหลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่คือไทยฟุ้งเฟ้อไม่คิดก่อนกู้กู้ไปดอกเบี้ยก็มากขึ้นกลายเป็น หนี้มรณะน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 ะหยุดป้องกันได้ด้วย
อ่านว่าไงเนี่ยเฮ้ย
อ้อวินัยในการใช้เงิน
คิดก่อนกู้รู้ออมไว้
ไปแต่พอดี
เห็นไหมมีวินัยห่างไกลหนี้
เรามาดูภาพย้อนกันครับว่าอาแมนด้าเอากำลังใจมาจากไหน อ๋ออย่างนี้นี่เองเคล็ดลับมาจากคุณแม่ของอาแมนด้าครับ
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ถั่ว ตัว
หรือเป็นอะไร
ไม่ต้องงงครับเดี๋ยวเขาแค่อยากจะบอกว่าถั่วลิสงอบเกลือตราโกแก่มันทุกเม็ด
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้ ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูงให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็มให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ
ชีวิตดีดีต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ผมที่แปดแปดแปดตาม
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ดอาเมนด้านำโด่งไปอย่างที่คิดเลยครับโค้งนี้ไม่มีปัญหาครับโอ้โหเข้าเส้นชัยไปไป ไปไหน อ๋อคิดถึงฝีมือแม่นี่เอง
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
กลับ กลับมาพบกับคู่ที่สองของศึก อัศวินดำสปริงนิวครับ คู่นี้ระหว่างฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือ เจอกับเด่นสยามเพชรสุภานันท์ครับ นครราชสีมากับบุรีรัมย์
พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับฤทธิชัย ฤทธิชัยกอดิศรนั้นมีชื่อจริงว่าฤทธิเกียรติลึกกลางครับเป็นบุตรของคุณพ่อวีรชัยคุณแม่ส้มเกลี้ยงนะครับ เป็นชาวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาคุณไพโรจน์มันโพครับขัดโพครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนบัญชาชัยปอเพชรศิริที่ศึกอัศวินดำ ส่วนทางฝั่งของเด่นสยามเพชรไม้สุภานันท์นะครับมีชื่อจริงว่าพานุพงศ์โสภาสุข เป็นบุตรของคุณพ่อทองพูนคุณแม่สมหมายนะครับเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีคุณอุดรสายรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนฤทธิชัยสเกติชัยที่ราชดำเนินครับ
บุรีรัมย์กับโคราช แต่เป็นฟุตบอลก็อยู่ใน ไทยพรีเมียร์ทั้งคู่ มา ตอนนี้นึกถึงบุรีรัมย์ก็นึกถึง ฟุตบอล นึกถึงแข่งรถ เมื่อก่อนนึกถึงมวยนะ
ใช่
นี่แล้วเด่นเด่นสยามนี่นะแสกนี่นะ
กรรมการผู้ห้านบนเวทีครับ จอมยุยงต้องนรงค์โพสวัสดิ์ ร้อยตำรวจโทนรงค์โพสวัสดิ์ครับมีสิทธิ์แค่สับกับชูมือไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน สุชาติหลวงพลยมจิตรกรพรหมบุตรพงศักดิ์แป้นละม่อมให้คะแนนอยู่ข้างล่างครับ
ร้อยสิบสองปอนด์แต่เหมือนว่าใหญ่กว่าคู่เมื่อกี้เหลือเกินเนาะ
ขยับขึ้นไปนิด
นิดเดียวเองสองปอนด์เอง
ทรงผมเป็นไงล่ะ เด่นสยาม
แสกโดยช่างตัดผมไง
<laughs>
แต่เดี๋ยวอาจจะแสกโดย
โดยศอกโดยศอกใช่ไหมโอ้
<laughs> โดยศอก
<laughs>
โห
โอ้
ฤทธิชัย
โหย
ไม่ใช้มีดโกนนะ
เออซ้ายกับซ้ายกับขวาครับดูแข้งขวาของเด่นสยามเมื่อกี้นี้เสียงดังจริง
เออใช้อะไร
โอ้โห
อ่าหลบโอ้ยสวยครับตรงนี้หลบแล้วทำ สวยงามมาก
คนหลบสวยใช่ไหมฮะ
หลบสวยด้วยทำด้วยไง
อ๋ออ๋อ แต่อย่าบ่อยนะหลบแบบนี้เฉียวไปนิดเดียว
อ่า ขอจังหวะนิดนึงนิดนึง
อ่าช้าได้ชัวร์ช้าช้าลงล่างก่อน
อ่าค่อยก่อน
ล่างนี่หลอกนะหลอกจะขึ้นบน
อ่า
เด่นสยามก็ลุดนะฮะ
โอ้โห
หลอกล่างก่อนแล้วขึ้นบน
แต่ได้ ธรรมะทแมงดีนะ ฤทธิชัย
ทรงไม่ห่างกันเลยนะ
อ่าฮะ
เหมือนกันเลยครับ ต่างกันตรงกางเกงเท่านั้นเองสีแดงกับน้ำเงิน
ทรง ทรงมวยรูปร่าง ใกล้เคียงกันเลยครับ
บ้านก็ติดกันครับโคราชกับบุรีรัมย์รั้วติดกัน
มัน ผมว่าจะมันนะคุณเนี่ยอ่าเดี๋ยวดูยกสองครับ
ไม่ต้องงงครับเฮียเขาแค่อยากจะบอกว่าถั่วลิสงอบเกลือตราโกแก่มันทุกเม็ด
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตมีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์และฮอร์โมนที่จะเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
คู่ที่สองของรายการนะครับแหมคู่ที่ผ่านมาก็เรียกว่าแทงขาดนะครับมาถึงคู่สองครับปฏิใจศิษย์สารวัตรเสือครับเจอกับเด่นสยามเพชรสุภานันท์นะครับสดเจอสดเหมือนกันนะครับถ้าต่อยที่เวทีอื่นเวทีมวยราชดำเนินหรือว่าที่ลุมพินีนะครับเพชรสยามดีกว่าแน่ชื่อดีกว่าแต่วันนี้มาต่อยอัศวินดำซึ่งถือว่าทางด้านของฤทธิชัยนี่เป็นเจ้าประจำต่อยมาหลายครั้งแล้วก็โชว์ฟอร์มดีด้วยครับวันนี้ถือว่าชกในถิ่นตัวเองนะครับต่อยที่นี่แล้วโชว์ฟอร์มดีก็มองมาที่ทางด้านของฤทธิชัยได้เรื่องของความสดอาวุธมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายคู่นี้ก็เหมือนคู่แรกครับแพ้ชนะดูยกท้ายๆนะครับรับรองว่าคู่นี้เนี่ย แฟนๆลุ้นสนุกแน่นะครับขวาเจอซ้ายเมื่อไหร่สนุกแน่นอนครับมองไปที่ทางด้านของฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือ ไปปลายน่าจะมีลุ้นนะครับคำตอบเราอยู่บนเวทีครับ
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับศิษย์เก่า วคบ้านสมเด็จเจ้าพระยารุ่น สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบสามหมาคุณปรีชาคุณเมื่อครับปรีชาพงษ์สวัสดิ์เขาเชิญร่วมงานพบปะสังสรรค์เสาร์ยี่สิบแปดพฤศจิกาหอประชุมสุภวัฒน์มราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ตอนนี้มีปัญหานิดนึงครับ
อ่า
เรื่องการประมูลไม่ใช่ สี่จี นะครับประมูลน้องน้ำตาลครับ
<laughs> เออน้องน้ำตาลนะครับเรียนมายังคุณเล็กพอเมืองเพชรนะครับที่เป็นคุณพ่อ
ไว้
ถ้าชมอยู่บอกว่าอาทิตย์หน้าเอาเงินมัดจำมาวางได้เลยครับเพราะดาวพระศุกร์นั้นมีเพิ่มอีกหนึ่งล้านโอ้ย
มีเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้สองสองล้านสองแสนนะครับ
โอ้โห
โอ้ยทำฟัง
กว่าจะถึงยี่กว่าถึงยี่สิบเก้าสู้กัน
ยี่สิบเก้านี่โอ้ย
สู้กันน่าดูเลย
หุ้นขึ้นแล้ว
สี่จี ยังสู้ไม่ได้นะ
อ่า
ดูบนเวทีครับดูบนเวที
ดาวดาวพระศุกร์ขึ้นขึ้นแล้ว
<laughs> ดูในบ้างครับ นอกมานานนอก
บอกแล้วว่าคู่นี้ต้องมัน
นอกก็ได้ไหนก็ดี
รูปร่างรูปร่างอย่างนี้ประเภทหนีไม่เป็นด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
อ่า
แล้วฟิตด้วยนะ
อ่า
ดูทรงกายภาพแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้โห แข้งซ้ายฤทธิชัยแช่แล้วโชว์กรรมการไม่เห็น เดินแล้วครับ
ไอ้
หักเขาเราลง เออ
นิดเดียวครับมวยไทยเหลี่ยม
นี่ครับเสียเหลี่ยม
เหลี่ยมนิดเดียวเออเสียเหลี่ยม
อ่า ลูกนี้ต้องฝึกฝนนะครับพี่เทพิทักษ์
ใช่ครับ
อ่าต้องฝึกฝนสายตาความคิด
สายตาความคิดต้องมาพร้อมกัน
ยังโยกเข้าไปต่อครับโอ้
โอ้ย
คืนไปที่คุณให้มา
โอ้ยหลอกต่อยแต่จริงๆแล้วต้องการ
ข่าว
อะไรเข่าสิ
นี่ไง
เข่าดิเออ
ระวังครับอย่าเชิดหน้า เด่นสยาม หักคอตัวเองหน่อย ตอนเข้าใกล้อ่ะ อ๋อมา
ทำไม่ถูก
โอ้ย
โอ้ บอกได้คำเดียวว่าอย่าเพิ่งใจร้อน
อ่า
อ่า
อย่าผลีผลามครับท่านผู้ชมทางบ้าน ยังไม่รู้ว่าจะออกใคร
ฝ่ายแดงเลือดร้อนนะ
อ่า
แต่น้ำเงินเลือดเย็น
ทำไม
เอาเชือดแบบเย็นเอามาหิดไงเลือดเย็นเลยฆ่าแบบเลือดเย็น
<laughs> นี่นะนี่นะ
แดงใจร้อน ใจร้อน ปิดหูปิดตาแล้วแทง ไม่ง่าย
โอ้ยติดเชือกบังออกมา
แฟนๆนะพอใจ
หมดยกที่สอง
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
ลุ้นโชคกว่า สิบสาม ล้าน
บาท จี เอส แบตเตอรี่แจก ทั้งผู้จำหน่าย ผู้ค้าปลีก ผู้ใช้ ได้ลุ้นทองและรางวัลอื่นๆกว่า สิบสาม ล้านบาท ส่งคูปองมาถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จี เอส แบตเตอรี่
พี่แอดมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ พอเหนื่อยร้อนร่างกายก็เสียน้ำเหงื่อเกลือแร่รวมถึงซิงค์เราก็ดื่มน้ำเปล่าหรือดื่มสตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
แล้วข้อสองล่ะคะ
ข้อสองก็กินอาหารที่มีประโยชน์เช่นน้ำพริกปลาทูผักลวกไข่ต้มดื่มคาราบาวแดงมีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดูแลตัวเองทุกวันนะครับ
แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงอำเภอบางแก้วด้วยนะครับ ลูกหลานของท่านมาทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินครับ ชื่อว่า เจมส์บอนด์มอเข็มทิศแหมกว่าจะหอบชัยชนะกลับพัทลุงได้ก็แทบแย่เหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าเจอกันอีกไหวไหม ไหวครับนี่ความมั่นใจนี่ครับคนพัทลุงใจอย่างนี้ครับถ้าทำดีก็ได้ดีถ้าโชคดีก็ได้ตังค์ ลอซูครับบรรเทาอาการไอขับเสมหะเป็นยาแผนโบราณจ่ายทันทีครับโคแก่มันทุกยกแล้วก็มันทุกเม็ดด้วยครับไปตรงนู้นครับเอสเปรติกสุดยอดอาหารสุดยอดอาหารพืชของดีของสีไทยก็จ่ายไปให้ทันทีครับกลับพัทลุงไปครับสามคนบนเวทีครับยังมีความมันรออยู่พบ คุณสมิลากับคุณเทพพิทักษ์ครับ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณปุ๋ยอินทรีย์กลา ที พี ไอ นะครับเครื่องดื่มคาราบาแดงบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินและก็ไดฟิลินวินดี้สปอร์ตนะครับ ปุ๋ยกลามกุดสุดยอดปุ๋ยของเทเลโกยาท่าน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลนะครับเอสเนติกสุดยอดอาหารพืชปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดีของสีไทยนะครับหาซื้อได้ที่เอสเนติกใกล้บ้านท่าน ยาน้ำแก้ไอกาลอซูปลากระป๋องโลซ่าครับของโปรดประโยชน์เยอะแล้วก็มันทุกยกกับโกแก่มันทุกเม็ดครับ
มาถึงยกที่สามครับ รองคู่เอกวันนี้ฤทธิชัยแดง
อ่า
เด่นสยามน้ำเงินอ่าแล้วครับอย่างที่พยากรณ์กันไว้ มันแน่ครับคู่นี้เริ่มแล้วครับ
เขาไม่ทำอย่างอื่นกันบ้างเลยเหรอ
ก็มันอยู่วงในจะทำอะไรล่ะเตะไง
อ๋อ
วงในก็ต้องเข่าก่อน
เออ อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยศึกษาวัดเสือมาโชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับ
อ่า
อ๋อ
อ่ามาดูอาทิตย์นี้ก็ว่าจะดีอีกหรือเปล่า
ยังไงครับนอกเสียหายในเสียเปรียบไหม นอกเจ็บใจในเจ็บตัวไหมดูครับ ฤทธิชัย โคราโอบุรีรัมย์
อ่า
บุรีรัมย์
โคราชไหมมีไหมไม่มีเหรอ
โอ้โห บุรีรัมย์ บุรีรัมย์โอ้โหบุรีรัมย์
โอ้โห
โอ้โหมาชุดใหญ่เลยครับ
แนบไว้แนบไว้แนบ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 
นี่ครับบุรีรัมย์
ลัดสะพายแล่งแล้วกระทุ้งด้วย
โอ้
โอ้โหดิ้นไม่ออกแล้วครับ
เข่าอุ้ย
ร้านขอบังซี โคราชบอกบังซีไม่ให้ครับ
อ่า
ไม่ให้ครับโอ้โห
ซ้ายห้าขวาเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
สูตรด็อกเตอร์พิทักษ์สิมประสิทธิ์
ยังเดินต่อครับไม่ตีได้ตีไป
น่า
ขอลองอีกสักชุดนะได้ไหม
น่า
โอ้โหดูครับ
นี่
ลำตัวนะคุณ
ดูกันชัดๆไปเลย ชัดๆ
นี่ครับเกาะเกี่ยวเดียวเรื่องมาตี
เข้าไม่เข้า อ่า
เขย่าเขย่าแล้วชิม
โอ้โหเฉือน
โอ้ โอ้โห ปาดลำไส้ครับ เข่าปาดลำไส้เลยเอาแล้วครับดูในอย่างเดียว ขี้โอ้โหนี่ ขี้เกียจทั้งคู่เลยนี่
งอมืองอเท้าไง
เออขี้เกียจทั้งคู่เลยงอโอ
โอ้ย
้ยไม่เห็นแก่หน้ากันบ้างเลย ฟันศอกก็ไม่
โอ้โห
ไม่เห็นแก่หน้าเลยครับ
และไม่เห็นเวลาด้วย
อ๋อ
เออ หมดยกพอดีครับ
หมดยกที่สามครับ
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืด จุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้ ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูง ให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็ม ให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ
ชีวิตดีดีต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ที่แปดแปดแปดตาของคน
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ถั่ว ตัว
หรือเป็นอะไร ไม่ต้องงงครับเฮียเขาแค่อยากจะบอกว่าถั่วลิสงอบเกลือตราโกแก่มันทุกเม็ด